สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ BBLAM Brief กับผมธนงขันทองครับ นายโจเคเซอร์ CEO ของซีเมนส์นะครับบริษัทยักษ์ใหญ่แห่งเยอรมนีออกมากล่าวชมเศรษฐกิจจีนนะครับว่ามีการฟื้นตัวที่รวดเร็วมากทั้งนี้รัฐบาลจีนนะครับสามารถที่จะบริหารจัดการโคโรนาไวรัสควบคุมได้เป็นอย่างดีนะครับ ออเดอร์หรือว่าธุรกิจของซีเมนส์นะครับในจีนมีการฟื้นตัวอย่างเห็นได้ชัดเจน ระหว่างเดือนเมษายนถึงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะครับโดยธุรกิจเพิ่ม 6% เมื่อเทียบกับปีที่แล้ว ธุรกิจของซีเมนต์นะครับทั่วโลกนะครับนอกพื้นที่ประเทศเยอรมนีตกหมดเลยนะครับยกเว้นในประเทศจีนประเทศเดียวนะครับสะท้อนให้เห็นว่าเศรษฐกิจของจีนมีการฟื้นตัวค่อนข้างที่จะเร็วนะครับหลังจากจีนเป็นประเทศแรกที่ประสบกับปัญหาการระบาดของโคโรนาไวรัสในขณะเดียวกันนะครับนายแอนดรูว์โคเรียร์ซึ่งเป็นนักวิเคราะห์จาก Orient Capital Research ออกมาเตือนนะครับว่าเศรษฐกิจของจีนที่บอกว่ามีการฟื้นตัวเร็วแต่ว่าฟื้นตัวทั่วถึงหรือเปล่านะครับเขาให้ข้อสังเกตว่าส่วนมากแล้วนโยบายการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลจีนจะเอื้อประโยชน์ให้กับธุรกิจที่อยู่ในออนไลน์รวมทั้งธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานนะครับและมีอีกตัวเลขหนึ่งนะครับที่บอกว่าต้องดูเศรษฐกิจจีนต่อไปก็คือตัวเลข retail นะครับหรือว่ายอดค้าปลีกนะครับในเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาตกอยู่นะครับ 1.8% ส่วนในเดือนพฤษภาคมก่อนหน้านี้ตกไป 2.8% ครับติดตามรายละเอียดได้จากทางเว็บไซต์ของทุนบัวหลวงและโปรดติดตามโซเชียลมีเดียทางบัวหลวงฟันไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram รวมทั้ง BF Mobile Application อย่าลืมกด Subscribe YouTube เพื่อรับข้อมูลอัปเดตข่าวสารล่าสุดครับ